สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องของ ภูพานการเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องประเด็นของ ดินนะครับ ดินไม่สวยเนาะ ดินทรายเป็นดินหน้าใหม่ที่เขา จะว่ายังไงล่ะ เป็นดินที่เขาเอามาถมนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อดินทรายเนาะเป็นดินที่ไม่สวยเลยแหละครับ ดินของผมเนี่ย ปลูกกล้วยหอมทองได้ไหมนะครับ ปลูกแล้วมันจะขึ้นมันจะตายไหม ก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าการดูแลจะต้อง ใช้การดูแลเยอะหน่อยนะครับดินทรายนะครับ ผมก็ปลูกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่เกษตรกรก่อนอื่นต้องแนะนำตัวอีกครั้งว่าไม่ใช่เกษตรกรเต็มตัวนะครับ เพราะว่า ผมมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ บางสัปดาห์ก็ไม่ได้มาเพราะติดงานนะครับ ก็ เลยจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะว่าถ้าเป็นดินทราย ทรายแบบขาวๆเลยนะครับ เห็นถูกว่าทรายก็คือทรายจริงๆเลยแหละครับ นี่นะครับ ดินทรายจริงๆนะครับ อันนี้ก็ พยายามใช้การปรุงนะก็ใช้ทั้งปุ๋ยคอกทั้ง พวกเศษหญ้าหมักต่างๆนะครับ ก็ไปหามาเนาะ ที่ผมเอามาหมักมาเพื่อให้การเก็บนี่ครับ ก็จะยัง ชุ่มอยู่นะครับ ก็พยายาม ใช้การปรุงดินไปด้วยปลูกไปด้วย เพราะเราจะรอปรุงเสร็จก่อนมันก็ ช้านะเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมาเตรียมดินขนาดนั้นนะครับครับก็ยัง อันนี้เพิ่งลดไปช่วงเย็นเมื่อวานวันนี้ก็เป็นเที่ยงของวันใหม่นะครับ ก็ เนื้อดินยังเปียกอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็พยายาม บำรุงเอาเนาะเขา ก็สวยอยู่นะ <laughs> เขาก็ขึ้นเขาก็สวยอยู่นะ ก็มีหญ้าบ้างเป็นธรรมดาครับ ตามภาษาของคนที่ มีเวลาน้อยเนาะมีหญ้ามีอันนี้บ้างนี่ครับ แต่ละต้นก็ ขึ้นอยู่นะครับ ดินทรายเป็นดินไม่สวยเลยนะครับ ช่วงแรกที่ผมมาดูเนาะ เพราะผมเพิ่งซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่ก็ได้ประมาณ ปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งอันนี้ผมปลูกประมาณ ช่วงหลังนะครับ ตัวนี้เป็นชุดที่หลังประมาณ3 เดือนนะครับ 2-3 เดือน ก็คิดอยู่ว่ามันจะปลูกขึ้นไหมแต่ว่าก็พยายามศึกษา YouTube ศึกษาต่างๆนี่ครับ ก็จะโรย ปูนขาวบ้างใส่หญ้าแห้งใส่ อะไรเข้าไปเนาะ นะครับ ก็พยายามปรุงดินให้เขานะครับ ก็ปรุงไปด้วยปลูกไปด้วยนะครับ ดูแลไปด้วย เขาก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้สวยมากนะเพราะว่า เวลาเราไปดูคลิปของ พี่ๆหลายๆคนเนาะที่เขาปลูก ที่เป็นแนวเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจนะครับ ที่ขาย นะเยอะๆนะครับเขาก็ เป็นดินสวยเนาะแถวประทุมเนาะกล้วยหอมทองในประทุมแถวเพชรบุรีต่างๆ แถวเสริงสางนะครับโคราชแบบนี้ ที่เขา ที่เขาทำในเชิงพาณิชย์หรือเชิงธุรกิจเขาก็น่าจะมีเนื้อที่ที่มันค่อนข้างสวยแล้วก็ระบบการจัดการเขามีเวลาเต็มร้อยส่วนเรา <laughs> ส่วนตัวผมนั้นนะครับก็มีเฉพาะช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นของ วันทำงานได้สัก1 ชั่วโมงหลังเลิกงานแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์แค่นี้นะครับที่จะมีเวลาให้เขา ก็อาจจะไม่ได้ดีมากก็แค่เขาขึ้นมานะครับนี่ครับก็สวยอยู่นะผมว่า ใบก็ชี้ไปคนละทิศเนี่ยแสดงถึงความสมบูรณ์ นี่ครับอันนี้ก็จะมีใส่หญ้าใส่ นี่ครับ หญ้านะครับโอ้โหก็นี่ครับมีรากมีอะไรเขาก็ ชุ่มชื้นดีนะผมว่าก็ หมั่นดูแลเอานิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าดินใครไม่สวยเนาะอันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง ดินทรายเนาะดินทรายกับ เรื่องของ ดินที่อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับนี่ครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พี่ๆทุกคนนะครับก็มีทั้งต้นสวยต้นไม่สวยนะครับต้นไม่สวยก็มีนะไม่ใช่ว่าต้นทุกต้นจะขึ้นสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ใบเหลืองเลยนะออกสีเหลืองๆก็แสดงว่าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะพยายามใส่ปุ๋ยนะครับดูแลเขาอย่างดีหน่อยถ้าต้นไหนไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าต้นไหนสวยแล้วก็ ดูแลทั่วไปนะครับก็อันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือพี่ๆท่านอื่นมีอะไรแนะนำเนาะ ส่วนตัวผมนั้นถามว่า บำรุงดินผมใช้อะไรบ้างเลย <laughs> ผมก็ใช้พวก น้ำหมักเนาะน้ำหมักบ้างนะครับก็หมักผลไม้น้ำหมัก จุลินทรีย์ธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับเหมือนดูใน YouTube นี่แหละนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่ทั้งเคมีแล้วก็ ปุ๋ยเม็ดนี่แหละครับปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยคอกด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดเวลาใส่ปุ๋ยไม่มีเลยนะครับไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มี ไม่ได้ลงทุนเยอะอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้ลงทุนกับเขาเยอะมากเพราะว่าเราก็มีงานอย่างอื่นที่ต้องทำ นะครับอันนี้ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะว่าสำหรับคนที่มีเวลาน้อยแต่ว่าก็ยังชอบการทำสวนทำเกษตรอะไรต่างๆก็ ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็ทำแล้วก็มีความสุขนะคือ <laughs> เน้นเอาความสุขนะครับ ผลผลิตนี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ <laughs> นะครับอันนี้ก็พูดตรงๆเลยนะได้บ้างไม่ได้บ้างก็อันนี้ก็แลกเปลี่ยนกันเนาะหรือว่าพี่ๆท่านอื่น มีคำแนะนำดีๆนะครับถ้าเป็นทรายแบบนี้ควรทำแบบนี้แบบนี้ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เราน้อมรับทุกความเห็นแล้วนะเผื่อมีพี่หลายๆท่านที่มีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับอันนี้ก็เรียนรู้อยู่นะครับก็เพิ่งเริ่มมีแทงปลีมาแล้วนะครับปลูกประมาณ 7-8 เดือนนะครับก็เริ่มมาแทงปลีก็อันนี้ก็น่าจะ100 กว่าต้นเองนะครับ100 กว่าต้นเอาเท่าที่ดูแลไหวเนาะแค่นี้ก็ยังดูแลเกือบไม่ไหวตัดหญ้ายังไม่ครบแถวเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องภูพานการเกษตรนะครับก็จะมีคลิป ที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะอาจจะ ไม่ได้ช่องใหญ่นะครับเพิ่งทำนะครับแล้วก็ชอบของการทำเกษตรการปลูกกล้วยหอมทองปลูกตะไคร้ปลูกผลไม้ต่างๆนะครับจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ